สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับคณิตศาสตร์สำหรับเกม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาการลบเวกเตอร์ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องเวกเตอร์ไปแล้วใช่ไหมครับ โอเค ในหน้าจอเรามีเรามีสอง character นะครับ มีแพ็กแมนกับไอไอตัวประหลาด ก็คือเจ้าตัวตัวสัตว์ประหลาดเนี่ย มันอยากจะกินเจ้าแพ็กแมนนี้ใช่ไหม เราก็เลยจะต้องหาเวกเตอร์ที่เจ้าตัวปลาสัตว์ประหลาดเนี่ยจะวิ่งมาหาแพ็กแมนใช่ไหมโอเคเราจะเรียกเราจะเรียกเวกเตอร์นี้ว่าเวกเตอร์ v และโดยตำแหน่งของเจ้าแพ็กแมนเนี่ยเราจะเรียกตำแหน่งนี้ว่าตำแหน่ง P และส่วนเจ้าสัตว์ประหลาดตัวประหลาดเนี่ยเราจะเรียกมันว่าจุด i นั่นก็คือเราจะหาได้จากเหมือนครั้งที่แล้วนะครับเวกเตอร์จะเท่ากับตำแหน่งของแพ็กแมนลบกับตำแหน่งของเจ้าสัตว์ประหลาด ถ้าหากเราสลับตำแหน่งกันอย่างเช่นเราเอาตำแหน่งของแพ็กตำแหน่งของอาสัตว์เจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยลบกับเจ้าแพ็กแมนมันก็จะเป็นลูกศรมันก็จะชี้กันคนละทางเป็นแพ็กแมนไปหาเจ้าสัตว์ประหลาดนะ แต่เราในที่นี้เราต้องการจะให้เจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยวิ่งมาหาเจ้าแพ็กแมนนะ ทีนี้เราก็แยกออกมาเป็นเวกเตอร์จะเท่ากับเวกเตอร์ v เนี่ยจะเท่ากับ p px ก็คือตำแหน่งของแพ็กแมนในตำแหน่ง x ลบกับตำแหน่ง x ของเจ้าสัตว์ประหลาด ต่อไปเราก็จะมาดูในแกน y บ้างก็จะเป็น py ลบด้วย iy เป็นไง ง่ายไหมได้ละได้ได้ละได้ละวิธีหาของมัน ต่อมาเรามาดูในส่วนของโค้ดบ้างว่ามันทำงานยังไงนะ และทีนี้เราจะประกาศตัวแปรเวกเตอร์ เวกเตอร์ก็จะเก็บค่าเป็น x y z นะครับ ทีนี้เราก็ใช้ vx จะเท่ากับแกน x vx นี่คือเป็นคำตอบนะครับ เป็นคำตอบที่เราลบกันแล้ว ก็คือเป็น a x ก็คือ point a ตามแกน x ลบกับ b x ก็คือ point b ในในแกน x เราก็จะได้เป็น vx เราก็จะได้เป็นคือสองตำแหน่งนี้ลบกัน เช่นกันในแกน y นะครับ ก็ทำเหมือนกันก็เป็น a y ลบด้วย b y แล้วเราก็สั่งให้มัน return ไปที่ v ต่อมาเราลงไปที่ main function นะครับในตอนนี้เราสร้าง formula มาแล้วนะ formula ก็คือสูตรเนี่ย v จะเท่ากับ p ลบ i เหมือนที่เราเขียนในตอนแรกนะครับ point point นะครับ เราก็กำหนดค่า point ไป ตำแหน่งของ p ก็คือตำแหน่งของ Pac-Man ตำแหน่งของ point i ก็คือตำแหน่งของสัตว์ประหลาด เรากำหนดไปที่ ตามนี้นะครับ ในส่วนสีเขียวๆเนี่ยเป็นคอมเมนต์นะครับ ก็คือตำแหน่งของ P P ก็คือ Pac-Man เนี่ย ก็คือตำแหน่ง x ที่ศูนย์ y ที่ลบหนึ่ง ตำแหน่งของสัตว์ประหลาดก็คือตำแหน่งที่ x หนึ่ง y หนึ่ง นั่นเอง เนี่ยครับ เราจะได้เราจะได้สูตรตามเนี้ยครับ ตรงเนี้ย เหมือนที่เราเขียนในก่อนหน้านี้ครับ อ่า แล้วเราจะได้ เรากดรันโปรแกรมเนี่ย เราจะได้เป็นค่าผลลัพธ์มาเป็นตำแหน่งของ vx กับ vy ก็คือเวกเตอร์ที่เราหานั่นเองนะครับ นั่นก็คือเราต้องเลื่อนเจ้าตัวสัตว์ประหลาดมาทางด้านซ้ายหนึ่งลบไปหนึ่งแล้วก็เจ้าในส่วนแกน y เนี่ยก็ลบมาสองก็คือมันจะเหมือนชี้ลงมาเฉียงเฉียงด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนของวิดีโอหน้านะครับ เราจะพูดว่าระยะทางระหว่างเจ้าตัวแพ็กแมนเนี่ยกับสัตว์ประหลาดเนี่ยมันหายังไง นั่นเอง โอเค เจอกันวิดีโอหน้าครับ